เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำ quest เนื้อเรื่อง สิบหกจุดหนึ่ง กันนะครับผมคือ quest มันค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะผมก็ค่อยๆทำไปแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ คือ quest ของ สิบหกจุดหนึ่ง เนี่ยปกติ อาร์ โอ เราจะมีสอง quest หลักๆใช่ไหมก็คือ quest เปลี่ยนอาชีพกับ quest เข้าดันนะครับผมแต่พอตั้งแต่ สิบหกจุดหนึ่ง เป็นต้นไปนะครับผมมันจะมี quest เนื้อเรื่องเข้ามาซึ่ง quest เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเอาไว้เปิดดันต่างๆตาม อี พี ต่อๆไปนะครับดังนั้นควรจะทำไว้นะฮะเพราะไม่งั้นเวลา อี พี ถัดไปมาปุ๊บและเราไม่ได้ทำ quest ก่อนหน้าเนี่ยเราก็ต้องไปไล่ทำอยู่ดีนะผมเพื่อให้เข้าดันได้นะฮะ ดังนั้นทำไว้เถอะครับผมโดยของ สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมมันจะมีสองดันที่เข้ามาใหม่ก็คือดันบิโจนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัว Sky Fortress หรือว่าของไทยมันจะเป็นชื่อ Aerial Fortress นะครับผมซึ่งทำไปเถอะยังไงเดี๋ยว อี พี สิบหกจุดสอง ก็ต้องมาทำอยู่ดีนะครับเพื่อทำ quest ดันเพื่อเปิดดันของ สิบหกจุดสอง ต่อนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมคือ quest เนี่ยเริ่มเนื้อเรื่องมาจากการที่ อี พี ที่แล้วนะครับสิบห้ากว่าๆของเราเนี่ยผู้กล้าต่างๆของลูนมิกาดไปกำจัดซาตานมอลล็อกกันมาแล้วนะครับผมเมื่อได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่กลับมานะครับราชวงศ์เนี่ยก็มีการประกาศนะครับผมว่าเราจะจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นมาเชิญเหล่าผู้กล้าที่ไปร่วมงานด้วยนะครับอ่ะมาถึงปุ๊บให้มาที่พอนเตล่านะครับผมคุยกับ Royal Craig นะฮะนี่ข้าเป็นนักผจญภัยที่ไปที่นั่นมาไงนะครับผมซึ่งเราไม่ได้ไปไหนมาเลยนะครับผม เราก็เนียนๆไปนะครับตรงนี้นะครับผมมันจะมีอยู่สองทางเลือกครับผมก็คือให้ไปเอง หรือว่าจะให้เขาส่งไปให้นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ถ้ากดอันแรกก็คือไปเองแต่ถ้าอันที่สองก็คือให้เขาส่งไปให้นะผมคุยอีกทีได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาพาไปได้นะฮะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เดินขึ้นไปด้านบนเข้าปราสาทพอนเตล่าเลยนะครับโอเคเมื่อเข้ามาถึงปราสาทพอนเตล่านะครับผมตรงนี้เขาจะ renovate ใหม่แล้วนะครับผมอันเก่านี่โละทิ้งไปแล้วนะครับจ้างสถาปนิกมา renovate ใหม่นะฮะก็คุยกับตัว Royal Page นะครับ Royal Page เนี่ยเป็นเรียกว่าไงเนี่ยเป็นคนต้อนรับนะครับผมมาต้อนรับเหล่าผู้กล้าที่ทำภารกิจมาเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเดินตามทางครับผมเขาจะพาไปที่ห้องส่วนตัวของเรานะครับเป็นห้องสวีทนะฮะ เข้าไปเลยนะครับ เดินตามทางนี้ไปเลยครับท่านโอเคเข้ามาห้องแรกสุดนะครับผมจะเป็นห้องของเราเองนะครับก็เข้าไปก่อนเลย เข้ามาปุ๊บคุยกับ Royal Page นะฮะโอ้ท่านทำดีมากโอเคเนื้อเรื่องคร่าวๆตรงนี้นะครับผมเขาจะบอกว่าในปราสาทพอนเตล่าตอนนี้มันมีพิธีจะเลือกราชาองค์ใหม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันมีแคนดิเดตอยู่เจ็ดตระกูลนะครับผมเราเนี่ยเป็นผู้กล้าเราต้องมีหน้าที่สังเกตการเป็นแขกกิตติมศักดิ์นะครับผมเราก็จะไปเยี่ยมเยียนทั้งเจ็ดตระกูลนะครับเนี่ยหน้าที่ของเรานะผมรับแขกนะฮะอ่าแล้วเราก็คุยกับเพจอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเราย่อเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้เราไปเยี่ยมเยือนทั้งเจ็ดตระกูลนะฮะอ่ะไปออกจากห้องนะครับผมและเดินขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดินเข้าไปครับเมื่อเดินเข้ามานะครับผม นี่เลยฮะเขาก็จะคุยกันอยู่นะผมเจ้าคิดว่าตอนนี้เจ้าทำดีแล้วหรือยังอะไรพวกนี้นะครับผมให้เขาสนทนากันไปนะครับอ่ะเมื่อ quest เนื้อเรื่อง เอ็น พี ซี คุยกันเสร็จนะครับผมให้เราคุยกับตัว G Highness นะฮะคนนี้นะครับผมก็คือเมื่อกี้มันมีเรียกว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นว่าที่กษัตริย์นะครับผมแต่บอกว่าเอ้ยเขาไม่อยากเป็นนะครับผมเขาคิดว่าตัวเองแบบไม่ใช่ตระกูลนี้มั้งนะเดาจากเนื้อเรื่องเอานะครับโอเคหลังจากคุยกับ G Highness เสร็จแล้วนะครับผมคุยกับผู้เฒ่าเสร็จแล้วให้เดินออกจากห้องไปนะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ปุ๊บจะมี เอ็น พี ซี มาดักหน้าเรานะครับผมคือนีฮิวนะฮะกับซาเคียนะครับผมอ่านถูกไหมอะนะครับโอเคหลังจากสองคนนี้คุยกันเสร็จนะครับผมเราก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับผมเข้าไปที่ห้องถัดไปเลยเมื่อเข้ามาที่ห้องนี้นะครับผมคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับคนด้านในนะครับผมสปิก้านะครับหลังจากคุยกับตระกูลเนอร์เวียสเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เดินออกจากห้องนะครับผมเราจะไปต่อกันอีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลวอลเตอร์นะฮะ ตระกูลวอลเตอร์นี่อยู่ด้านบนสุดนะครับ เข้ามานะครับผมก็คุยกับไอแวนนะครับเป็นน่าจะเป็นผู้นำตระกูลนะฮะเมื่อเราคุยกับลุงคนนี้เสร็จนะครับผมให้คุยกับตรงนี้ด้วยนะครับคุยคนนี้คนหนึ่งนะครับคุยคุยคุยไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาก็จะบอกว่าไปหาสาเหตุการโดนสังหารของใครสักคนหนึ่งมานะครับนี่เขาก็จะบอกว่าคฤหาสน์ของเขาอยู่ทางใต้ของอัลเบอร์ตานะฮะน่าจะเป็นตระกูลแถวอัลเบอร์ตานะครับจากนั้นนะครับผมไปที่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็คือปีกทางด้านขวานะครับอันนี้คือปีกซ้ายใช่ไหมเป็นห้องของตระกูลไฮเนสพวกเนอร์เวียสแล้วก็วอเตอร์นะครับผมแล้วก็ห้องเราตรงนี้ใช่ไหมให้ไปทางนี้ครับผม อ่ะเดินไปทะลุไปฝั่งตรงข้ามนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งไปวิ่งไปนะครับผมไปฝั่งนู้นต่อนะฮะ ข้ามพรมแดงไปนะครับเดินไปเลย อ่ะเข้าไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องต่างๆของอีกสี่ตระกูลนะฮะเราก็เข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาถึงห้องของตระกูลวิงเจอร์นะครับผมวิงเนอร์นะฮะก็คุยกับลุงหัวโล้นคนนี้นะครับผมนี่ใครเนี่ยเจอแก้นวิงเจอร์นะครับใครก็ไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นตัว top ๆของตระกูลแหละโอเคเข้ามาด้านในนะครับ คุยกับคนนี้ครับผม เจอแก้นนะฮะคนเมื่อกี้แหละที่อยู่ตรงหน้าประตูนั่นแหละครับผมเมื่อคุยกับเจอแก้นเสร็จแล้วนะครับผมก็เดินออกจากห้องได้เลยนะครับก็ตระกูลนี้เสร็จแล้วนะครับไปเยี่ยมตระกูลต่อไป เดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ปึ๊บ เมื่อเข้ามาในห้องของตระกูลริชาร์ดนะครับผมก็คุยกับพ่อบ้านของตระกูลก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมผมเป็นผู้กล้านะครับผมมาแนะนำตัวกับตระกูลริชาร์ดนะครับแล้วก็เข้าไปคุยคนด้านในนะครับเมื่อคุยกับริชาร์ดเสร็จหนึ่งรอบนะครับผมเราสามารถคุยกับริชาร์ดอีกหนึ่งรอบได้นะครับผมเพื่อรับ side quest ของตระกูลริชาร์ดนะฮะก็เราจะรับไปเลยก็ได้นะผมรับรับไปก่อนนะฮะมันจะขึ้น quest ของตระกูลริชาร์ดขึ้นมานะครับผมก็หลังจากรับตรงตัวนู้นใช่ไหมให้มารับกับตัวพ่อบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นการเลือก monster นะครับว่าเราจะไปตี monster ตัวไหนนะครับผมเพื่อทำ side quest นะครับแต่อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวว่างๆค่อยมานั่งทำซึ่งถ้าเราเลือกตัวไหนเนี่ยจะต้องไปตี monster ตัวนั้นร้อยตัวแล้วต้องเป็น monster ที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะฮะไปออกไปตระกูลต่อไปก่อนแล้วกัน อ่าเดินขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมครับอ่ามาถึงที่นี่นะครับผมเจอมาตินล็อกล็อกขาไว้แล้วนะครับโอเคเดินเข้ามานะครับผมคุยกับ queen นะครับหลังจากคุยกับ queen เสร็จนะครับเราเดินออกมาได้เลยนะฮะแล้วก็ไปที่ราชวงศ์เอ้ยไม่ใช่เออราชวงศ์สุดท้ายนะครับผมราชวงศ์สุดท้ายนะฮะเข้ามาปุ๊บโอ้โหแน่นนะฮะ คุยกับแม็กซิมิเลียนก่อนนะครับ นี่ครับผมคนที่เป็นใส่ชุดสีฟ้านี่นะฮะหลังจากคุยกับแม็กซิมิเลียนเสร็จนะครับผมก็เดินเข้าไปในนิดนึงครับผมคุยกับวูฟนะฮะก็คุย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 ปึ๊บปึ๊บ โอเคหลังจากทำ quest เสร็จนะผมมันจะมีขึ้นเดบิวต์นะครับผมเดบิวต์เข้าสังคมสำเร็จแล้วนะ achievement นะฮะก็เดินกลับไปที่ห้องของเราเลยนะครับห้องของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับผมอยู่ปีกซ้ายนะครับผมของราชวังนะฮะเดินลงมา เดินลงมาแล้วเลี้ยวนะครับผมปึ๊บเข้าไป ผ่านทางเดินตรงกลางนะครับปึ๊บเข้าไปทะลุทะลุเหยียบพรมแดงเข้าไปครับผมแล้วก็ไปอีกฟากหนึ่งนะครับผมเราจะกลับห้องตัวเองนะฮะ นี่ครับเดินกลับเข้าห้องตัวเองเลย เมื่อมาถึงห้องตัวเองนะผมคุยกับเพจเบลอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคถ้าเราได้ token honor สิบอันเนี่ยแสดงว่าทำถูกนะผมคุยครบทุกคนนะฮะไปเดี๋ยวไป quest ต่อไปกันดีกว่านะครับหลังจากได้ honor token แล้วนะครับผมก็ออกไปเราจะไปตรง hall ตรงกลางกันนะครับ เดินออกไปเลยไปเดี๋ยวเราจะไปเดินพรมแดงกันนะครับทุกคนนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมอ่ะมาผ่านตรงนี้นะครับผมจะมีเด้งๆขึ้นมานะผมก็เป็นเนื้อเรื่องที่เราแอบฟังชาวบ้านเขาคุยกันนะครับผมซุบซิบซุบซิบนินทานะครับอืม quest ได้ยินบอกว่าได้ยินเรื่องแปลกๆโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่เป็นไรนะครับ อ่ะมาถึงพรมแดงนะครับเดินเข้าห้องไปนะครับตรงนี้ Royal Chef เนี่ยก็จะมีงานให้เราทำนิดหน่อยนะผมเป็น side quest แต่เอาไว้ก่อนละกันเอาเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะฮะเมื่อเข้ามาด้านในนะครับผมเดินเข้าไปด้านในแล้วก็ออกทางขวานิดนึงนะครับจะเจอกับแก๊งเนเวสนะครับผมคุยกับซาปิก้าก็ได้ครับหลังจากซาปิก้าหายตัวไปแล้วนะครับผมเราก็เดินกลับห้องของเรานะครับ เดินมาเดินมานะครับไปเดินไปกลับห้องของเรานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะตรงนี้ใครน่ะเกิดอะไรขึ้นมาอีกแล้วครับไอ้สองคนนี้มันมานินทาอีกแล้วหลังจากเราแอบฟังคุยซีเสร็จนะครับผมสาวน้อยก็มาทักเรานะผมทำให้เราสะดุ้งตกใจนะครับเราก็เลยเดินเข้ามาห้องไปตามนิฮิลนะฮะ เมื่อเข้ามาในห้องนะครับผมคุยกับนิฮิลนะครับผมปึ๊บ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 ให้เขาคุยกันให้เสร็จนะครับโอเคหลังจากนิฮิลไปแล้วนะครับผมเราก็กลับห้องของเราได้นะฮะ หมดความเผือกแล้วนะครับกลับไปนอนต่อดีกว่าเมื่อมาถึงห้องของเรานะผมก็คุยกับเพจอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะมีนักเวทออกมานะครับผม Royal Maid New Hem New Lem นะครับ นักเวทเขาก็จะพาเราเข้าไปห้องพิธีกรรมนะครับผมเมื่อมาถึงห้องพิธีกรรมนะฮะให้เดินออกไปทางด้านข้างบนนะครับตรงนี้นะครับให้เราสร้างปาร์ตี้นะครับผมโดยที่มีเราคนเดียวนะฮะอ่ะก็สร้างปาร์ตี้อะไรเสร็จปุ๊บก็คุยนะครับผมเข้าไปตอนนี้นะฮะ อ่ะก็รอคิวก่อนรอคิวก่อน เข้าไปโอเคเมื่อเข้ามานะผมเป็นห้องพิธีกรรมของราชวงศ์นะครับให้เราเดินขึ้นไปด้านบนเลย แล้วตรงนี้นะครับผมเราจะเจอช่องว่างตรงนี้นะครับผมให้ไปยืนในที่ของเรานะฮะ แล้วก็รอพิธีกรรมนะครับผมอยู่ดีๆระหว่างเกิดพิธีกรรมนะครับผมก็มีคนบุกขึ้นมานะครับเหมือนเจ้านี่จะวิ่งมาเอาหัวใจนะครับผมหัวใจ Glimmer Heart นะฮะซึ่งอยู่ใต้พอนเทรานะครับตรงนี้นะครับผมจะมีคนบุกเข้ามาขโมยหัวใจ Glimmer Heart ของเรานะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ทำการกำจัดมันซะนะครับช่วยเราราชวงศ์นะครับผมให้ปลอดภัยหลังจากเรากำจัดพวกคนบุกรุกเมื่อกี้แล้วนะครับผมคุยกับตัว G High อีกนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคมันเกิดเรื่องขึ้นได้ยังไงเนี่ยรีบออกไปดูกันเถอะอ่าแล้วเราก็เดินออกมานะครับเดินมาเดินมาเหลือเรื่องเจ้มจนน่าดู โอเคเมื่อออกมาครับผมก็คุยกับตัววิงเจอร์นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าคุยไปเราสั่งทำลายดันทิ้งไปเลยก็ได้ครับผมเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ย เออ Glimmer Heart ที่เราครอบครองกันอยู่เนี่ยเป็นของปลอมหรือไง ไม่น่าเชื่อหลังจากราชวงศ์คุยหารือกันแล้วนะครับผมว่าจะทำไงต่อไปนะผมให้มาคุยกับตัวนี้นะฮะตัวด้านซ้ายมือนะครับอ่าคุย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 สักสองสามรอบนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นคุยกับ mage นะฮะให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าแบบเมื่อกี้นะครับผมหลังจากคุยกับ mage เสร็จนะครับผมให้เขาขึ้นตัวสีฟ้ามาก่อนนะแล้วก็มาคุยกับ Guardian Knight เลือกออกไปตอนนี้เราก็จะมาโผล่ที่คุกนะครับผมแป๊บเดียวโดนเข้าคุกซะแล้วนะฮะโอเคเมื่อมาโผล่ในคุกครับผมไม่ต้องตื่นเต้นไปนะครับผมคุยกับอินเดียแดงคนนี้นะครับเขาก็จะให้เราออกมาได้นะฮะซึ่งตรงนี้นะผมจะเป็นทางเข้า quest พวกคุกใต้ดินอะไรพวกนี้นะผมก็มีคนขายของให้เต็มเลยนะฮะแล้วเราก็เดินออกไปครับผมเราจะกลับไปทางเดิมของเรานะฮะเราจะกลับไปที่ห้องของเรานะครับผมเดินออกมาปุ๊บไปทางซ้ายนะครับผมมันจะเข้าไปตรงโถงทางเดินตรงกลางอ่ะที่เป็นพรมแดงอ่ะนะครับ เดินไปครับเดินมา อ่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เราเจอกับสปิก้านะครับในฮอตรงกลางนั่นแหละนะครับใครยังจำอันที่แล้วได้ใช่ไหมเมื่อประมาณแรกๆ quest อ่ะที่เราเดินเข้าฮอกลางอ่ะนะครับ อ่าแล้วเราก็เดินมาทางด้านซ้ายครับผมเราจะกลับห้องของเรานะครับโอเคเข้าห้องของเราไปมาถึงก็คุยกับเพจนะครับ เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปจากนั้นนะครับผมเราเลือกจะไปตอนนี้นะครับผมเราจะไปแจ้งข่าวกันนะฮะ โดยเข้าไปที่ห้องของตระกูลเนอร์เวสก่อนนะครับก็ห้องที่สามนะห้องนี้ห้องสองใช่ไหมห้องสองนี่ของไอ้อะไรนะตัวสีแดงๆอ่ะคุณปู่สีแดงๆอ่ะ อ่ะเมื่อเข้ามาครับผมคุยกับสปิก้านะฮะโอเคตรงนี้นะครับผมที่เราคุยอยู่ไม่ใช่สปิก้านะผมเป็นสเคลียนะฮะสเคลียเนี่ยมาปลอมตัวเป็นสปิก้านะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเธอนะฮะจากนั้นนะครับผมเมื่อคุยเสร็จปุ๊บ ให้เรากลับไปที่ห้องเลขสองต่อนะครับห้องอันที่สองนะฮะอ่ะคุยกับตัวไฮเนสนะฮะไฮเนส โอเคเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จนะครับผมเราจะได้ Honor Token มา ยี่สิบ อันนะครับผมแสดงว่าเราทำถูกทุกขั้นตอนนะครับผมก็สามารถผ่าน quest ตรงนี้ได้นะครับผมบอกแล้วครับยาวนานเหลือเกินนะฮะอ่ะเมื่อถึงตรงนี้นะครับผมคือเนื้อเรื่องหลักๆเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นการเปิดดันบิโจกับ Sky Fortress นะครับหรือว่า Aerial Fortress ของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะฮะก็ให้กลับมาที่ห้องของเราเองนะครับ คุยกับเพจนะฮะ อ่าคุยกับเพจแล้วเขาจะเรียกนิวเล่มมานะฮะ อ่าปุ๊บนิวเล่มก็จะส่งเราไปที่ ในห้องสมุดอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เราทำการคุยตั้งปาร์ตี้แล้วก็คุยกับ mage อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเป็นการเปิดดันบิโจนะฮะดันบิโจเนี่ยก็เป็นดันที่ลงได้วันละรอบหนึ่งนะครับอ่ะ ไป เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนี่เขาจะส่งเรามาที่อดีตก่อนนะฮะนี่เป็นห้องสมุดในอดีตนะครับ ก็คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบนะครับปึ๊บเพื่อที่จะเข้าดันบิโจนะครับผมเราต้องเข้าดันบิโจให้เสร็จก่อนนะต้องฆ่าให้ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งสายพาร์ทเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ โอเคเข้าไปเลยนะครับเมื่อเข้าดันมานะครับผมเราก็ต้องเคลียร์ดันให้เรียบร้อยนะครับก็ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ หลังจากกลับกำจัดบิโจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กลับไปคุยกับไอริสนะครับที่ในดันนั่นแหละนะฮะหลังจากกำจัดบิโจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำลายดันทิ้งนะฮะแล้วก็คุยกับ mage อีกหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับผมเราจะสามารถเข้าดันไอตัวพอนเตล่ากลางคืนได้แล้วนะฮะโดยวิธีการเข้านะผมให้เข้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้คือโลกในอดีตนะครับผมมันจะดูเก่าๆหน่อยนะครับ อ่าแล้วเดินลงมาครับ อ่าปึ๊บตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่าพอนเตล่ามันมืดๆเป็นกลางคืนนะครับผมนี่คือพอนเตล่าในอดีตนะฮะในนี้นะครับผมเราสามารถลง Sky Fortress ได้นะผมหรือว่าดัน Aerial Fortress ที่เราคุ้นชื่อกันนั่นเองในเซิร์ฟไทยนะผมมันอยู่ตรงมุมขวาล่างนะฮะโอเค เอ็ม พี ซี เข้าดัน Sky Fortress คือตรงนี้นะครับผมหรือว่า Aerial Fortress ในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะผมซึ่งดันนี้เข้าได้ทุกๆสามวันนะครับไอ้ Sky Fortress นะสามวันนะครับผมบีโจเนี่ยเข้าได้ทุกวันนะครับอ่าแล้วดัน Sky Fortress เนี่ยข้างในนั้นมีกาตา เจ ดี อาร์ Lindy Hop นะครับผม Sunflower นะผมอุปกรณ์ไอเทมต่างๆนี่มากมายมหาศาลนะครับอยู่ในนั้นนะครับไปเดี๋ยวเรากลับไปทำ quest ต่อให้มันจบแล้วกันนะผมก็วิธีการออกจากดัน Invasion นะครับผมก็ให้ไปที่ตรงทางเข้าปราสาทพอนเตล่านะครับอ่ะเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมคุยกับนิเลมนะครับเขาก็จะพาเรากลับเข้ามานะครับและเราก็เดินขึ้นไปครับปึ๊บปึ๊บคุยกับนิเลมอีกหนึ่งรอบนะฮะอ่าแล้วก็คุยกับตัว G Height นะฮะโอเคเราจะได้สามสิบโทเค็นมานะครับผมอันนี้คือเป็นการปิดดันของบีโจในวันนั้นนะฮะ คือทำ quest บีโจเสร็จปุ๊บตีดันเสร็จนะครับ ก็กลับคุยกับ mage อีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วเราก็คุยกับ G Height นะครับผมเราก็จะเสร็จดันบีโจของวันนั้นไปนะครับอ่าหลังจากคุยกับ G Height เสร็จนะครับผมเราก็จะเสร็จ quest ทุกอย่างของเนื้อเรื่องแล้วนะฮะจะได้โทเค็นมาทั้งหมดหกสิบอันนะครับผมส่วนวิธีการออกจากที่นี่นะครับผมก็คุยมาทางด้านซ้ายมือนะครับจะเจอ Guardian Knight นะครับผมเราก็ออกไปข้างนอกกันนะครับอ่าเมื่อคุยเสร็จคุยกับเดียนแดงนะครับผมเรียกว่าไปข้างนอกนะฮะโอเคเราก็จะกลับทางเดินปกติได้แล้วนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ quest ในเรื่องของ สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมก็เอาตรงค่อนข้างยาวมากนะครับผมและหลังจากนี้จะมี side quest มาอีกเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยทยอยทำตามไปแล้วกันนะครับผมหลักๆตอนนี้นะครับผมที่เราทำคลิปนี้เสร็จหมดนะฮะเราจะเข้า Room of Consistency นะครับผมหรือว่าดันบิโจได้นะฮะอีกอันนึงคือ Aerial Fortress นะครับผมหรือว่าดันที่มัน drop เจ ดี อาร์ drop อาวุธ วี เอ็ม อะไรเงี้ยก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับผมโดยดันบิโจเข้าได้ทุกๆหนึ่งวันนะครับส่วนดัน Aerial Fortress นะครับผมเข้าได้ทุกๆสามวันนะครับแล้วก็มีท่านะครับผมก็คือถ้าอยากเข้า Aerial Fortress แบบ Unlimit นะครับผมมีกุญแจเข้าดันแบบหนึ่งชั่วโมงขายกับสามชั่วโมงขายนะฮะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการเข้าดันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้แบ่งทำให้ละกันนะผมคลิปนี้มันน่าจะยาวมากแล้วนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ